วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการนะครับหาเงินฟรีนะครับเข้าบัญชี Truemoney Wallet นะครับผมตอนนี้นะครับผมมียอดเงินใน Wallet เนี่ยประมาณ สามพันเจ็ดสิบเก้า สตางค์นะครับเดี๋ยวจะมาดูว่าทำเงินแล้วเนี่ยเงินจะเข้าหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับผม ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมมาอัปเดตนะครับการหาเงินฟรีเข้าบัญชี Truemoney Wallet นะครับจากแอป TikTok นะครับผมใครที่ยังไม่รู้จักในส่วนของแอป TikTok หรือว่ายังไม่เคยทำในส่วนของกิจกรรมบน TikTok เนี่ยก็สามารถเข้าไปทำได้นะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตการถอนเงินให้ดูว่าการจ่ายเงินของแอป TikTok เนี่ยยังจ่ายเงินปกติหรือเปล่านะครับแอป TikTok ก็สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับทั้ง Android iOS เลยนะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดนะครับผมจะปักหมุดไว้ให้ตรงช่องคอมเมนต์นะเดี๋ยวเรามาลองดูกิจกรรมกันนะครับว่าต้องทำอย่างไรนะครับเมื่อเราเข้ามาเล่น TikTok เนี่ยก็จะเจอในส่วนของรูปอ่าตรงนี้นะครับที่มันเขียนคำว่า TikTok Bonus นะครับที่เป็นรูปมะพร้าวนะครับผมถ้าของใครไม่ขึ้นนะครับให้เรามากดตรงคำว่าโปรไฟล์นะครับแล้วก็เลือกไปที่ด้านบนนะครับจะมีในส่วนของเหรียญทองนะครับกดเข้าไปอ่าโอเคนะครับก็จะเด้งเข้ามาอยู่ในส่วนของหน้ากิจกรรมนะครับผมตอนนี้นะครับยังมีกิจกรรมเหมือนเดิมนะครับเพียงแค่ว่าค่าตอบแทนนะครับสำหรับกิจกรรมเนี่ยมันก็ลดน้อยลงไปนะครับเมื่อหลายอาทิตย์ก่อนนะครับมันมีกิจกรรมที่แบบแนะนำเพื่อนเชิญเพื่อนได้ห้าร้อย หนึ่งพัน หรือว่า หนึ่งหมื่น นะครับอันนั้นก็หมดกิจกรรมไปแล้วนะครับแต่กิจกรรมรับเงินยังมีอยู่นะครับตอนนี้ก็คือรับสูงสุดถึงแปดสิบบาทนะครับผมสำหรับการเชิญเพื่อนนะตรงนี้เลยนะครับแปดสิบบาทนะครับผมสามารถไปแนะนำเพื่อนต่อได้นะครับผมแล้วก็มีข้อตกลงหรือว่าการแนะนำเพื่อนเนี่ยให้ดูว่าทำอย่างไรถึงเราจะได้รับเงินแปดสิบบาทตรงนี้นะครับวิธีการเชิญนะครับกดคำว่าเชิญตรงนี้ได้เลยนะกดเข้าไปแชร์ช่องทางที่เราจะเชิญเพื่อนนะครับมี Messenger Facebook ไลน์ เอส เอ็ม เอส หรือว่าอีเมลถ้าใครไม่มีหรือว่าอยากจะคัดลอกเป็นลิงก์นะครับก็ตรงนี้เลยนะเรามาดูในส่วนของขั้นตอนการเชิญเพื่อนหรือว่าสิ่งที่เราจะได้รับเงินเนี่ยแปดสิบบาทมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งนะครับก็คือสิบบาท เพื่อนเมื่อเพื่อนของคุณนะครับใช้รหัส แนะนำของเรานะครับหรือว่าดาวน์โหลดแอปผ่านลิงก์ของเราเนี่ยเราก็จะได้สิบบาทเมื่อเพื่อนสมัครนะสองนะครับสิบแปดบาท เพื่อนต้องใช้แอป TikTok เนี่ยดูคลิปวิดีโอนะครับสิบห้านาที ต่อวันนะครับเป็นเวลาสามวันนะครับต่อเนื่องนะเราจะได้รับสิบแปดบาทนะครับผมสามนะครับก็คือยี่สิบสองบาทนะครับเพื่อนจะต้องใช้งานหรือว่าดูคลิปวิดีโอบน TikTok เนี่ย สิบห้านาทีต่อเนื่องนะครับทั้งหมดเจ็ดวันนะครับผมสามนะครับก็คือสามสิบบาทเพื่อนจะต้องดูคลิปวิดีโอบน TikTok นะครับสิบห้านาทีต่อวันเป็นเวลาสิบสี่วันต่อเนื่องนะครับผมถึงเราจะได้รับเงินจำนวนเต็มที่แปดสิบบาทนั่นเองนะครับผม แปดสิบบาทนะครับ อ่าอันนี้เป็นการเชิญเพื่อนนะครับผม อ่าสำหรับเพื่อนๆคนที่เราเชิญไปหรือว่าแนะนำไปเนี่ยจะอยู่ที่ด้านล่างตรงนี้เลยนะ ประมาณนี้เลยนะ ต่อมานะครับเป็นการถอนเงินนะครับ การถอนเงินเนี่ยดูตรงนี้นะ เรามีคะแนนเท่าไหร่มีแต้มเท่าไหร่นะครับ มันก็จะคำนวณเป็นค่าเงินบาทให้เรานะ ผมมีอยู่ประมาณ แปดร้อยยี่สิบสาม บาทนะครับ กดเข้าไปสำหรับการถอนเงินเนี่ย ขั้นต่ำนะครับอยู่ที่ สิบห้า บาทนะครับ ถ้าเรามียอดเงินคงเหลือไม่ถึง ห้าร้อย บาทนะครับ มันก็จะสูงสุดอยู่ที่ตรงนี้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับผม อ่า มันจะสูงสุดแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ ถ้าเรามียอดเงินไม่ถึง ห้าร้อย นะครับ ตอนนี้ผมมี แปดร้อย นะครับ ก็ถอนได้ทั้งหมดเลย การถอนเงินนะครับผมจะถอนผ่านในส่วนของ Truemoney Wallet พร้อมเพย์ ธนาคารนะครับ แต่ถอนของ Truemoney Wallet เนี่ยจะเข้าทันทีนะ ไม่ต้องรอนานนะครับ ก็ผมจะถอนทั้งหมดเลยนะทุกคน แปดร้อยยี่สิบสาม บาทนะครับ กดถอนเงิน ผมได้ทำการกดถอนไปแล้วนะครับ นี่ขึ้นแบบนี้สำหรับใครที่ยังไม่ได้เชื่อมต่อก็กดเพิ่มตรงนี้ได้นะครับ มันจะมีให้เราเพิ่มช่องทางการถอนเงินนะ นี่ครับ กดเพิ่มเข้าไป กดถอนเงินตอนนี้นะครับ ยืนยันเพื่อถอนนะ โอเคนะครับ ผมได้ถอนไปแล้วนะครับผม กดย้อนกลับไปนะครับอ่าโอเคนะครับผมยอดเงินถูกหักไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ด้านล่างนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะ รอเงินเข้านะครับผม เดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet นะครับว่าเงินเนี่ยจะเข้าทันทีหรือเปล่านะครับ ก็ตามที่ผมได้บอกไปนะครับ เราจะต้องมียอดเงิน ห้าร้อย นะครับผมสูงสุดนะ มันจะถอนได้ทั้งหมด ถ้าเรามีเงินไม่ถึง ห้าร้อย เนี่ย มันจะถอนได้แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ สูงสุด โอเค ไปดูที่ Wallet กันเลย โอเคครับ ก็อยู่ใน Truemoney Wallet เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูเงินนะครับ ว่าเงินจะเข้าหรือเปล่านะ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับผมมียอดเงินขึ้นมาที่ สามพันแปดร้อยยี่สิบสาม บาทนะครับผม อันนี้คือถอนปุ๊บเงินเข้าเลยนะ ไม่ต้องรอหลายวันนะครับผมก็ยังจ่ายเงินปกติ ถอนปุ๊บเงินเข้าเลยนะครับ ในส่วนของ Truemoney Wallet สำหรับใครที่อยากจะรับเป็นเงินสดนะ สำหรับคนที่อยากจะโอนเงินเข้าธนาคารนะครับผมก็มาเลือกที่การโอนเงินนะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้เป็นบัญชีธนาคารนะครับผมเราก็สามารถโอนเงินเข้าธนาคารได้นะครับ อ่าเปลี่ยนเงิน wallet เป็นเงินธนาคารแทนนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากจะเล่นกิจกรรมนี้ก็ลองเข้าไปเล่นดูได้ยังจ่ายเงินปกตินะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ